หมายถึงว่ามันอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาหรือว่าต้องทำอะไรถึงจะปวดอ่ะมันแบบว่าจี๊ดขึ้นมาเองเงี้ยเหรอ
อ๋อ ส่วนใหญ่มันจะตอนนั่งครับนั่งนาน
เออเออ อ๋อนั่งนาน
นั่งนาน
อันนี้คือเขาวินิจฉัยว่ามันเป็นโรคภัยอะไร
เออ อะไร
ๆก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัน
บอกไหม
กล้ามเนื้ออักเสบ
อักเสบด้วยใช่
ๆอ๋อไม่
คิวบูอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะครับบางทีเราก็ warm ไม่พอหรือว่า warm เส้นไม่พออะไรเงี้ยครับแบบลุกขึ้นไปก็เจอแบบคิว action เลยบางทีโอก็ warm น้อยก็อาจจะมีการอักเสบได้
ตอนนี้ยังต้องรักษายังไงไหมคะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็เอ่อออกกำลังกายแล้วก็กายภาพครับ
ต้อง
อืม
มันหนักขนาดไหน
บ่อยๆขนาดไหน
มันก็ดีขึ้นนะครับ จริง ๆ หลายเดือนที่ผ่านมาก็หนักเหมือนกันครับ ก็ปวดปวด แต่ว่านี่ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ
มันปวดแบบไหนฮะแป๊บเลยหรือว่ายังไง
ปวดแป๊บจ้ะ
ได้พบคุณหมอ
คืออยู่มันก็แป๊บ
ๆปวดแป๊บ
ไม่ได้ปวดแป๊บๆนะ
มาเหรอ
แป๊บเดียว
ปวด
มันแป๊บมันแป๊บ
มันแป๊บอะพี่เอวแป๊บ
อ่าอ่า get get
เอวแป๊บ
อ๋อเป็นอย่าง
ได้ปรึกษาคุณหมออะไรอย่าง
ไม่
นั้น
งี้ไหมคะพี่โอ
ปึกไปไปครับ
เออ
หมายถึงว่ามันอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาหรือว่าต้องทำอะไรถึงจะปวดอ่ะมันแบบว่าจี๊ดขึ้นมาเองเงี้ยเหรอ
อ๋อ ส่วนใหญ่มันจะตอนนั่งครับนั่งนาน
เออเออ อ๋อนั่งนาน
นั่งนาน
อันนี้คือเขาวินิจฉัยว่ามันเป็นโรคภัยอะไร
เออ อะไร
ๆก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัน
บอกไหม
กล้ามเนื้ออักเสบ
อักเสบด้วยใช่
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับกระดูกใช่ไหม
แต่ไม่ถึงขั้นอะไรหมอนรองกระดูกทับเพราะมันข้างหลังมันก็น่าอันตราย
ก็เรื่องกล้ามเนื้อเอว
ก็อาจจะมีบ้างครับ เพราะว่าเราก็ใช้มันหนักครับ แต่ว่ามันก็คืออยู่ในการเรื่องของการแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปช่วยเขาด้วย
อืม
ตอน
เออ
เราต้องเบาไหมกับสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่นานแล้ว
ตอนนี้
เบาครับก็ไม่เล่นแล้วครับ ตอนนี้วางดูไว้ก่อน
วันดูดู
เดี๋ยว
อันนี้จริงเหรอ
เฉย
สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใช่
อันนี้คือไม่เล่นเลยวางสเก็ตบอร์ด
ไม่เล่นเลยครับ เพราะว่ามันมันอาจจะไปทำให้อักเสบเพิ่มได้
ๆไม่ได้เล่นมานานแล้วหรือยัง
อันนี้ไม่เล่นมานานหรือ
หึ
อืมไม่ได้เล่นมานานยังอืม
ไม่เล่นมานานแล้วหรือยัง
ไม่ได้เล่นมันสักพักแล้วครับ
เออ แขวนล้อเนาะแขวนล้อ
เป็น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 เพราะอาการ
ๆเวลามอง
เขามีแขวนไม้แขวน
แขวนล้อเหมือนแขวนนวม
เออเออแผ่นนวม
มองแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะแบบเออเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็คิดถึงมันครับ แต่ก็ก็รู้ว่าเออถ้าเรารักษาดีๆ มันก็กลับมาได้ครับ แต่ก็เราก็พยายามช่วงนี้ก็
อืม
save ตัวเอง
อันนี้หมอสั่งห้ามหรือห้ามตัวเองว่าอย่า
อืม
ห้ามตัวเองเนี่ยแหละครับ
เพิ่งเล่น
หมอก็หมอก็บอกว่ายังยังไม่อยากให้ไปเล่นด้วยเพราะมัน
เออ มันเป็นมันกระแทกอยู่แหละมันกระแทก
ใช่มันกระแทก
แล้วมันกระทบเรื่องอ่าการใช้ชีวิตอื่นๆอีกไหมครับพี่โอ
เออ มันมันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหมอย่างเช่น
ก็ตอนแรก ๆ ก็ยอมรับว่ามันกระทบครับ แต่ตอนหลังมันก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเราทำตามที่หมอบอกแล้วเราก็ดูแลตัวเอง
อย่างก่อนหน้านี้ทำอะไรไม่ได้บ้างอย่างเช่นแบบอาอาจจะยืนยืดหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมจะไม่ยกของหนัก ผมจะไม่ยกของหนักแล้วจะไม่ไม่
โอ้ย
เหมือนกันเลย
นั่งอะไรไม่นั่งนาน
พี่ก็ยกทุกวันเลย
พี่ยกอะไร
ยกของหนักทุกวันอ่า
เออ
ใช่ฮะ อะไรมันก็ไปแล้วครับ เพราะว่าเราเองก็ใช้หนักมากเลย เพราะว่าเราเล่นสเก็ตมาเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่เล่นก็มีบ้างไปกันบ้าง
แต่อายุเรา
อืม
ยังไม่
มองว่าตัวเองแก่ไหมพี่โอ
ถึงไหนเลยนะ
ฮะ
มองว่าตัวเองแก่ไหม
ก็มันมีความรู้สึกนั้นนะครับ แต่ว่าผมว่ามันมันมันก็เป็นเรื่องปกติ
ตามวัยเนาะ
เพราะว่ามันก็มีเพื่อนๆที่เป็น มันก็ต้องใช้เวลาในการฮีลครับ
ครับ แล้วแล้วหมอบอกได้บอกไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มันมันจะกลับมาไหมเหมือน
เต็มอะไรเงี้ยจะหายแบบ อืม
ประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋
อืม
อดทนอดทนเอาอีกหน่อย
อ
ใช่จ้ะ
อดทนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีก
คืออีกปีหนึ่งถึงจะหาย
ครับ